ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ โอเค เก็บเลยนะครับ มีเสียงเท้าทางซ้ายครับหน้าเราเลย เขาวิ่งอ้อมขวามาแล้วนะครับ เราต้องถอยมาก่อนนะ มีเสียงเท้าซ้ายขวารอบเราเลยนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะ รอฟังเสียงเท้าแล้วก็ดูจังหวะที่เราได้เปรียบจริงๆนะครับ แล้วเราค่อยออกไปยิง มีเสียงเท้าศัตรูนะครับ อยู่ด้านหน้าเรา ค่อยๆย่องมานะครับ ซ้าย1ตัวแล้วก็ด้านหน้าเรา1ตัวนะครับ อยู่ด้านหน้าเราเลยนะครับ ใกล้ๆเลย ทางขวามาครับ
Marked a location.
มีคนอ้อมหลังมาครับ
Marked a location. Watch out!
ข้างหน้าเรามาแล้วครับ
Watch out!
รอจังหวะนะ
Help!
เรามาดูจังหวะนี้กันอีกทีนึงนะครับ ผมเลือกที่จะเข้าไปหลบก่อนนะครับ ปล่อยให้เขายิงไป แล้วรอจังหวะให้เขาวิ่งเข้ามาหาเรา จากนั้นเราค่อยวิ่งออกไปยิงนะครับ เราจะได้เปรียบกว่านะ เพราะว่าจังหวะที่เราหลบอยู่หลังกล่องเนี่ย จะทำให้ศัตรูหยุดยิงนะครับ แล้วก็วิ่งเข้ามาหาเรา จังหวะนั้นแหละครับ ให้เราวิ่งออกไปยิง หลังจากที่เรายิงเพื่อนเขาน็อกได้นะครับ เพื่อนเขาอีกคนนึงจะต้องรีบวิ่งเข้ามาชาร์จผมนะ ทีนี้ก็จะเข้าทางเราเลยนะครับ เห็นไหมครับ เขาหาผมไม่เจอ จากนั้นผมออกไปยิงสบายเลยนะครับ
Enemies ahead!
ข้างหน้าเรามีคนครับ มีรถจอด2คันเลยนะเอ้ย เนี่ยครับ มีนอนตรงนี้1คนนะ เนินตรงนี้เล่นได้นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรานอนเขาจะมองไม่เห็นเรานะครับ จังหวะนี้ผมเลือกที่จะสเปรย์รอไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าเขาไม่ออกมานะ โอเคครับพอเรายิงน็อกได้1ตัวแล้วอ่ะ จังหวะนี้ผมเลือกที่จะนอนลงนะครับแล้วก็ลากเป้ามายิงนะเห็นไหมครับ เขายิงเราโดนแค่ทีเดียวนะครับ มีกล่องบังอยู่แล้วก็ที่สำคัญคือเขาลากเป้าลงมายิงเราไม่ทันนะครับ เฮ้ยโอ้โห เกือบไปนะครับ ขวามาแล้วครับ เกือบตายนะครับผมต้องปั๊มยาก่อนนะ ข้างหน้าเรามีตัวหนึ่งแล้วก็ข้างบนนะครับ ไม่ทันแล้วครับ โอเคครับพอเราจอดรถลงมาเนี่ยผมได้ยินเสียงเท้าวิ่งมาทางขวานะรอให้เขาวิ่งผ่านกำแพงมาแล้วเราก็ปาดรอโดยที่ไม่ต้องขึ้นสโคปนะครับ จังหวะนี้ผมตัดสินใจที่จะมายืนหลบอยู่ทางขวาแล้วก็ปั๊มยานะครับแต่ว่าไม่ทันนะ พอเขากระโดดลงมาเนี่ยให้เรารีบฉีกซ้ายออกไปยิงเลยนะครับ เห็นไหมครับเขาตกใจแล้วก็ยิงเราไม่โดนเลยนะ ทีนี้เพื่อนเขาก็กระโดดตามลงมานะครับก็เข้าทางเราเลย มีเสียงเท้าในโกดังนะครับ มาแล้วครับ หลายเท้าเลยนะ มาชิดเราตัวหนึ่งแล้วนะครับ
เฮ้ยนี่ เฮ้ยฟอด
เขาน่าจะอยู่กัน4คนเลยนะครับ เข้ามาใกล้เราแล้ว อยู่ตรงนี้ไม่ work นะครับผมว่าเราขยับออกไปอีกหน่อยดีกว่า โอเค อยู่ตรงนี้ได้นะครับ มาละจังหวะนี้แหละ
โอ้ นี่เป็น
อย่างฟุกเลยครับ ลองมาดูจังหวะนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ ผมยิงคนแรกเนี่ยน็อกไปแล้วสังเกตดีๆนะครับผมไม่ออกจากที่กำบังเลยนะ ยิงเสร็จแล้วผมโยกกลับเข้ามานะครับเห็นไหมครับ ผมยิงน็อกไป2คนแล้วนะครับแต่เลือดผมไม่ลดเลยนะ ทีนี้เหลือคนเดียวแล้วนะครับจังหวะนี้เอาจริงๆก็ถือว่าดวงล้วนๆเลยนะครับเพราะว่าผมสเปรย์ไม่โดนเขาเลยนะ ย่อตัวลงนะครับรอเขาเดินออกมาแล้วเราค่อยยิง มีเสียงเท้าอยู่บนเนินนะครับ เขากระโดดลงมาละ เหมือนจะตกลงมานะครับ แล้วก็มีคนเดินเข้ามาในบ้านละ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันบ้านโดยใช้โหมด FPP ให้เป็นประโยชน์นะครับ เข้ามาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว เข้ามาอีกคนนึงแล้วครับ โอเคครับ เหลือคนเดียวแล้วนะ เราดักรออยู่ที่เดิมนะครับ เข้ามาใกล้แล้ว มาแล้วครับ จังหวะนี้เขายังหาผมไม่เจอนะครับ มาแล้วครับ ลองดูนะครับ ตอนอยู่ในโหมด TPP เนี่ย หัวเราบังนะครับ แต่พอเราปรับมาเป็น FPP ปุ๊บ เห็นไหมครับ มุมมองกว้างขึ้นมาเยอะเลยนะ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ แต่ว่าการดักบ้านแบบนี้เราต้องระวังอย่างเดียวคือระเบิดนะครับ คือถ้าเขายัดระเบิดเข้ามาเยอะๆเนี่ย ก็จบเลยนะครับ ทางซ้ายเรามีคนครับ อยู่ข้างบนตู้นะ เขาหลบได้ก่อนนะครับ ซ้ำไม่ทัน มีเสียงเท้าทางขวานะครับ เสียงใกล้เรามากเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะ เราวิ่งอ้อมซ้ายไปดีกว่านะครับ ผมไม่กล้าวิ่งเข้าไปตรงๆนะ ไม่รู้ตำแหน่งเขาที่แน่นอนนะครับ เฮ้ย โอ้โห เกือบไปนะครับ มันนอนอยู่ตรงนี้นี่เอง เพื่อนก็มาแล้วครับ ทางขวา1ตัว แล้วก็วิ่งขึ้นมาบนตู้1ตัวนะครับ ตัวขวาเนี่ยเรามีโอกาสที่จะยิงได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาวิ่งมาในที่โล่งอ่ะ รอจังหวะนะครับ เฮ้ย มาละ เฮ้ย เขาไม่ยอมออกมาครับ โอเค เหลือตัวเดียวแล้วนะครับ เราไม่ต้องวิ่งออกไปแลกกับเขานะ โอเคครับ จังหวะนี้ผมเลือกยิงดักตัวขวาก่อนนะครับ แต่ว่าเขาไม่ยอมออกมา ทีนี้พอตัวด้านบนเขาเข้ามาชิดผมเนี่ย เราต้องตัดสินใจหันมายิงตัวนี้ก่อนนะครับ ทีนี้พอเขาเหลือตัวเดียวแล้วเนี่ย เราก็รอจังหวะให้เขาวิ่งเข้ามาหาเราเองนะครับ จังหวะนี้เราขึ้นสโคปยิงได้นะครับ เห็นไหมครับ เขาไม่ทันได้ยิงเราเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เจ้าที่แรงนะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว อยู่ไม่ได้นะครับ คือถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้ พยายามขับรถวนรอบๆก่อนนะครับ หาตำแหน่งของศัตรูให้เจอ เนี่ยครับ เจอละ อยู่หลังหินก้อนนี้นะครับ 2 คนเลย โอเคครับ เนินตรงนี้เราเล่นได้นะ เราอยู่ด้านล่างเนินไว้นะครับ รอให้เขาวิ่งเข้ามาหาเรา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห นิ้วผมลื่นนะ ไม่ได้แล้วครับ ต้องเปลี่ยนสโคปก่อน โอเค ขวาครับ โอเค ทางขวาเรามีอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ทางซ้ายด้านหน้าเรา1ตัว เนินแบบนี้เราอย่าวิ่งเข้าไปลึกมากนะครับ พยายามอยู่ให้ห่างๆศัตรูไว้ แล้วก็วิ่งลงไปให้อยู่เนินด้านต่ำมากที่สุดนะครับ เราจะได้เปรียบกว่าศัตรูเยอะเลยนะ เห็นไหมครับ เขายิงติดพื้นหมดเลยนะ จังหวะนี้ลองฟังดีๆนะครับ มีเสียงเท้าวิ่งมาทางขวานะ อยู่ในเนินต่ำไว้นะ แล้วก็คอยฟังเสียงเท้าศัตรูนะครับ ว่ามีใครวิ่งเข้ามาใกล้เราบ้าง โอเคครับ ผมจะวิ่งเข้าไปชาร์จศัตรูที่อยู่ด้านหลังหินนะ เราไม่จำเป็นต้องขึ้นสโคปนะครับ โยกขวาออกไปยิง เสร็จแล้วก็โยกซ้ายกลับมาทันทีเลยนะครับ จังหวะนี้เพื่อนเขาก็ยิงเราไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราอยู่หลังหินนะ โอเคครับ ปิดท้ายกันด้วยการที่เราจะสเปรย์รถที่กำลังวิ่งอยู่นะครับ มีเพื่อนๆขอกันมานะว่าอยากให้ผมลองสอนดู วิธีการก็คือ เราพยายามวางเป้านำหน้ารถไว้นะครับ อย่าเล็งที่รถนะ ให้เล็งไปที่ข้างหน้าของรถนะครับ เพื่อให้เขาขับเข้ามาชนกระสุนเราเองนะ เห็นไหมครับ ผมไม่ได้เล็งที่รถเลยนะ ผมพยายามที่จะลากเป้านำหน้ารถไปให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เม็ดสุดท้ายเนี่ยเขาขับมาชนกระสุนผมเองเลย เห็นไหมครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ผมจะได้รู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ